นี่ครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการแล้วครับไฟแดงนี่คนนี้ครับน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยฝ่ายน้ำเงินหนึ่งล้านเล็กก๋วยบางคอแหลมนะครับหรือว่าต่วนเป๋มวยไทยครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับคู่นี้
เน้นหนักกันที่ในแล้วครับน้ำตาเดือดมุมแดงครับกระซวกเข่าเข้าไปครับหนึ่งล้านเล็กอ่ะเหลี่ยมเหลี่ยมนี้พยายามจะกดแขนเสียบคืนโอ้โหตอนนี้ตับไตไส้พุงม้ามอ้าวขยับขยื่นตีกันไปตีกันมาสงครามเข่าล้วนๆครับ
นี่ครับมาควบเข้าไปน้ำตาเดือด หนึ่งล้านเล็กฮะตอนนี้นี่ครับมาอย่านิ่ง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 หนึ่งล้านเล็กโอ้ยโอ้ยนี่ครับมาตอนนี้มาเป็นชุดมาเริ่มจะถอดหัวแล้วครับหนึ่งล้านเล็ก
โอ้ชุดใหญ่ๆเหมือนตีกระสอบแล้วเลยครับชุดนี้นี่ ดูว่าจะได้ใจเบียดเข้าไปถึงตัวปึ้ง ตีตี โอ้ดูนะครับก็พยายามจะบวกศอกเหมือนกันนะครับโอ้แล้วก็ออกมาหนักๆแรงๆด้วยยามใจไม่ได้ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับน้ำตาเดือดโอ้เบียดถึงในเข้าในนี่โอ้ตีไม่เลี้ยงแต่ว่ายังมีศอกมีหมัดบวกอยู่ครับ
โอ้โหตอนนี้ยกนี้กับยกที่แล้วนี่โอ้ตอนนี้คนละเรื่องเลยครับโอ้เหมาเหมาเหมามา ตีเป็นชุดครับก่อได้ตีไม่หยุดเลยนะครับน้ำตาเดือดหนึ่งล้านเล็กโอ้โดดบวกศอกอีกอ่าคีบตอนนี้ทัวร์ครับพาทัวร์ครับไม่โต้อ้าวมา หักล้มไปทีหนึ่งยกที่แล้วนี่อาจจะรับรับเหมาเอาตอนนี้ตอนนี้มามาแล้วครับเริ่มจะสู้เข่าแล้วครับหนึ่งล้านเล็ก เอามาตีมาก็ตีคืนตีมาตีคืนเอาสิมาไม่ไม่ยอมอยู่แล้วครับอัดฉีดเยอะด้วยกันทั้งคู่ครับ
เออเออนี่ครับ มา ต้นต้นออกนำไปก่อนน้ำตาเดือดแต่ว่าตอนนี้หนึ่งล้านเล็กมาตั้งหลักตั้งลำได้แล้วดูครับดูมาไหนอือหือยกนี้ดีขึ้นครับดีขึ้นหนึ่งล้านเล็กเพราะฉะนั้นนี่ครับมาน้ำตาเดือดมาถ้าไม่เร่งถ้าไม่เร่งนี่มา ยกไปน้ำตาเดือด หนึ่งล้านเล็ก น้ำตาเดือดตอนนี้อือหือดู มา โอ้โหเสียไปครับ
เอาละครับจะมาแรงต้นน้ำหรือเปล่านะครับหนึ่งล้านเล็กโอ้ต้นยกนี้ออกมาเร่งได้น่ากลัวเลยนะครับพอเบียดกันไปแล้วทำท่าจะแผ่วลงไปอีกน้ำตาเดือดเอาละครับล็อกได้จะเข้าเบรกหรือเปล่านะครับชุดนี้คุ้มเข้าไป ซ้ายทั้งขวาออกได้หนักๆแรงๆดูจะอ่อนละหยลอยแรงเปรี้ยวไปเลยครับหนึ่งล้านเล็ก
มาตอนนี้นี่ครับหมัดศอกติดเข้าไปติดเข้าไปครับมาน้ำตาเดือดมาเวลาเกมรับนี่อาจจะมีลูกหลุดหลุดหลวมหลวมมาให้แฟนๆหวาดเสียวบ้างครับเอามาอีกก๊อกหนึ่งอีกก๊อกหนึ่งแฟนๆรอเชียร์อยู่อัดฉีดหลายแสนแล้วครับตอนนี้
ก็ดูว่าทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับหนึ่งล้านเล็กนั้นก็โดนไปเยอะแต่ก็สู้ยิบตานะครับไม่ยอมง่ายๆพยายามจะเบียดเข้าไปต่อยหมัดฟันศอก น้ำตาเดือดขยับนะครับวนออกไปเรื่อยนะครับมีลูกถีบเอามาดูกันที่วงใน โอ้ตีไม่ถนัดนะครับกรรมการต้องแยกก่อนนะครับ ดูว่าพยายามจะเร่งอย่างเต็มที่แล้วแต่เรี่ยวแรงนี้ก็ ทำท่าจะอ่อนระหยไปแล้วล่ะครับ
โอ้โหต้องบอกว่า ต้นเกมนี่น่ากลัวเลยครับ อ่ะสู้ สุดความสามารถแล้วแหละครับ
ดุเดือดเร้าใจครับ มาแล้วก็ไม่มีปัญหาครับวันนี้น้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนี่ลูกศิษย์ของอโดงนะครับ